สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ทรายจะมาแนะนำ Map AFK รับ XP แมปใหม่นะคะ แทนแมปเก่าที่มันโดนล้างบางไป แบบนี้อาจจะมีขั้นตอนเพิ่มมาพอสมควรแต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้ยากมาก เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ วิธีการเข้าแมปเนี่ยกดที่เครื่องหมายแว่นขยายตรงนี้กดมาแล้ว ไม่ต้องไปค้นหาด้านล่างนะคะ กดพิมพ์ตรงช่องด้านบนนี้ได้เลยพิมพ์เลขตามนี้นะคะ 2024 8241 แล้วก็ 4083 นะคะ กด enter แมปขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ 1v1 Castle Fight นะคะ เพื่อนๆจะกดหัวใจไว้ก็ได้นะคะ เพื่อที่จะได้หาง่ายๆในคราวหลังอ่ะใส่กดไว้ก่อนแล้วกัน ตรงนี้ Island Option นะคะ ต้องเลือกเป็น private ด้วยเห็นไหมคะ ให้ปรับเป็น private นะคะ อย่าปรับเป็น public ให้ไปแบบคนเดียวอ่ะโอเค เป็น private แล้วก็กด back แล้วก็เลือกแบบนี้กด select ได้เลย ถ้าเกิดว่าใครที่กดหัวใจไว้แล้วเนี่ย มันจะมาอยู่ใน My Library นะคะ ดูที่ตรง 4 จุดซ้ายสุด แล้วก็ Favorite จะเห็นว่าเนี่ย มันมีแบบนี้เพิ่มเข้ามาใน Library ของเราแล้ว อ่ะ กดเข้าไปกันเลย ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถ donate เป็นกำลังใจให้ทรายผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ได้ค่ะ ข้อมูล Map AFK นะคะ ก็มาจากช่องนี้นะคะ Fortnite Battle Royale Fans เพื่อนๆก็ไปกดไลค์กด Follow เขาใน Facebook ได้นะคะ โอเค พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะมาอยู่ในห้องนี้นะคะ ห้องนี้เลยเนี่ยที่มันมีปืนเยอะๆ ไม่ต้องทำอะไรนะคะ เดินออกไปเลย ไม่ต้องสนใจออกมาปุ๊บ มันจะวาร์ปเรามาตรงนี้ ให้เพื่อนๆมองหาปราสาทที่อยู่ด้านโน้นและมันจะมีปุ่ม XP button อ่ะ ของทรายเข้ามานี่มันขึ้น 5 ให้เลยแต่ว่าต้องกดนะคะ กด interact ไป กดแล้วเนี่ย XP มันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้ก็ถือว่าได้ประมาณนึง แต่ว่าเราต้องการ XP bonus เพื่อให้ได้แบบหลายๆหมื่นนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องทำในขั้นตอนต่อไปก็คือการไปตรงสถานที่ลับนะคะ เราจะต้องบิวบันได 1 อัน 2 อันนะคะ แล้วก็พื้น 2 อัน ไอ้อันเนี้ยคนต่างชาติเขาเรียกกันว่าแรปนะคะ เขาเรียกกันว่าแรมแต่ว่าใส่เรียกบันไดนะ ก็บันได 2 แล้วก็พื้น 2 เสร็จแล้วมาตรงกลางนี้นะคะ จะเห็นปุ่มที่เขียนว่า interact กด interact ได้เลย มาที่ด้านบนนี้นะคะ เป็นที่รับเป็นดาดฟ้านะคะ เข้ามาแล้วให้มาที่ตู้ไฟอันนี้แล้วก็กด collect batteries กดเลย กดแล้วจะมีแบตเตอรี่เด้งลงมา แล้วก็ออกมานะคะ ออกมาทางซ้าย ตรงนี้มันเป็นเหมือนประตูโกดังนี่ตรงนี้ เขาบอกเลยว่าต้องการแบตเตอรี่1อันก็เก็บมาแล้วกด interact โอ้ย โดน ประตูหนีบ เสร็จแล้วตรงนี้เนี่ยก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ เราต้องรอ จะต้องรอการเคาน์ดาวน์ทั้งหมด 3 ครั้งค่ะ อันแรกนานสุดแต่ว่าก็จะมีเวลานับไปเรื่อยๆ คือมันลักษณะการทำงานมันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันจะคือ เราต้องไปกดเปิด AFK XP button อันแรก แล้วก็สร้างบันได 2 อัน พื้น 2 อัน เข้ามาที่รับเก็บแบตเตอรี่ เปิดประตูโกดัง แล้วก็รอตรงนี้ พอรอเสร็จแล้วตามเวลาเนี่ย มันจะมีไอเทมขึ้นมา แล้วก็เอาไอเทมมาใส่ของนะคะ แล้วก็ไปยังจุดต่อไป ประมาณนี้ค่ะ มันจะมี 3 ขั้นตอน เดี๋ยวทรายจะเปิดอัดไว้เรื่อยๆ แล้วก็รอจนมันวาไป ถึงเวลาที่รอเสร็จแล้วกันนะคะ แล้วก็จะได้ไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เหลือ 10 วิแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเรา AFK ยืนรอมาประมาณ 700 กว่าวิได้ 30,000 XP โดยประมาณก็ไม่ได้แย่นะคะ ทีนี้พอครบเวลาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่ามันมีไอเทมมา อันนี้คือ อ้าว ใส่ยังไม่อ่านอธิบายเลย โอเค ให้มาเก็บนะคะ เก็บไว้ที่ตัว แล้วก็แวะเข้ามาตรงนี้นะคะ นี่ เขาต้องการ เจ้ากระบอกสีม่วง ก็กด interact ไป เอาละค่ะ เสร็จแล้วขึ้นไปชั้น ไม่ต้องชั้น2นะคะ ยังไม่ถึงเวลา ก็มาตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะต้องรออีกเหมือนเดิม แต่ว่าคราวนี้ก็จะสั้นลงไม่ถึง 5 นาทีนะคะ เอ๊ะ เมื่อกี้เหมือนตอนที่เอาไปใส่นั้นจะได้ XP นะคะ เพราะว่าตอนแรกมันอยู่ที่ประมาณ 30,000 เกือบ 30,000 ก็รอนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไอเทมมาแล้วก็เพิ่มมาปลดล็อกตรงนี้ต่อค่ะ แต่ทรายไม่แน่ใจว่าไอเทมมันจะขึ้นตรงไหน ก็เอาเป็นว่า ยืนรอตรงนี้แหละ เดี๋ยวไอเทมขึ้นก็น่าจะเห็น หรือไม่ก็อาจจะขึ้นตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วเอาไปใส่ตรงไหนเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึงค่ะ โอเคค่ะ ก็ครบเวลาแล้วนะคะ อันนี้ให้เอาขวดสีมาใส่ ขวดสีอยู่แถวไหนอะ อ๋อ นี่ไงนะคะ ข้างหลังนะ ก็เก็บขวดสีเข้าตัวมา อึ๊บ เก็บแล้วก็มายัดตรงนี้ เอาละตอนนี้ 62,000 ใส่แล้วได้ XP เพิ่มเลยปะ ยังนะคะ แต่ว่าก็เกือบจะเลเวลนึงแล้วนะ ทีนี้มาถึงบนสุดแล้วเนี่ย ก็รอ อันนี้จะต้องรอนะคะ จริงๆไข่เก็บได้เลยปะ ไข่เก็บได้เลย แต่ว่า มันเหมือนจะมีห้องตรงนี้ไหม ก็ต้องรอก่อนนะคะ ต้องรอเวลาอีกประมาณสักเกือบ5นาทีค่ะ เพื่อเอาไข่อันนี้ไปใส่ตรงนี้ให้ได้ค่ะ เขายังไม่เปิดให้ใส่เนาะ เห็นปะ ต้องรอก่อน อันนี้เป็น XP Boost อันสุดท้ายแล้วค่ะ เอาละค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายจะเสร็จแล้วนะคะ รอไปรอมานี่เราได้1เลเวลแล้วค่ะ ก็เอาไข่ไปใส่ในนี้นะคะ จากนี้ก็ไม่ต้องรออะไรแล้วนะคะ เพื่อนๆวิ่งขึ้นไปข้างบนก็ได้ค่ะ ข้างบนนี้ไม่มีอะไรให้เรายืนเฉยๆค่ะ ก็คือด้านบนของดาดฟ้านั่นเอง ทีนี้ทำอะไรต่อก็ปล่อยตัวยืนทิ้งไว้อะค่ะ แล้วก็รับ XP แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าเราก็จะต้องกลับมาขยับยิงเต้นหรืออะไรก็ได้ให้เกมมันขึ้น XP ให้เราทุกๆ 15 นาทีนะคะ และ XP ตันที่เท่าไหร่อาจจะ 400,000 เหมือนเดิมก็คือ 5 เลเวลต่อวัน รีเซ็ตทุก 2 ทุ่มนะคะ ไซไม่ได้มีโอกาสยืนนานจนถึงขนาดนั้น เพราะว่าไซเลเวลมันเกินไปเยอะแล้ว ก็เลยไม่รู้จะยืนไปทำไมขนาดนั้น ก็เอาวิธีมาบอกเพื่อนๆให้ทำตามนี้ดูแล้วกันนะคะ ก็สำหรับ แมป XP นี้ก็มีประมาณนี้นะคะ วิธีการมันไม่ค่อยยุ่งยาก แต่ว่าอาจจะต้องแบบไปๆมาๆนิดนึง เพราะว่าเราจะต้องรอไอ้3ขั้นตอนเพื่อเก็บโบนัส XP อันนั้นให้ได้นะคะ พอเพื่อนๆทำเสร็จก็ค่อยเอาตัวมาไว้อย่างเงี้ย เราก็คอยเข้ามาขยับมายิงทุก 15 นาทีเท่านั้นก็จะได้รับ XP ไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถช่วยโดเนทเป็นกำลังใจให้ทรายผ่าน True Money Wallet พร้อมเพย์ตาม QR Code และเบอร์นี้ หรือว่าจะสมัครสมาชิกช่องส่ง Super Chat Super Sticker ให้กันก็ได้ค่ะทรายขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ